เดินทางไปกับครอบครัวพาราวินเซอร์กับเจ้า Toyota Veloz ตัวใหม่ล่าสุด รถยนต์อเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่ง สัมผัสประสบการณ์การขับขี่ได้แล้ววันนี้ที่ Toyota Bara Car Rental รับรถเรียบร้อยแล้วเราออกเดินทางกันดีกว่าค่ะ วันนี้โบอยู่กับที่ปรึกษาการขายค่ะ Toyota BaraWindsor สาขาอื้อจือเหลียงกับน้องเนยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โบ วันนี้พาราพาเที่ยวจะพาไปที่ไหนกันบ้างคะ
โบพาทุกคนมาที่นี่เลยค่ะ E-Gokart by MONOWHEEL ตู้คอนเทนเนอร์สีน้ำเงินและโดมสีขาวขนาดใหญ่ทำให้การเดินทางได้สะดวกไม่ยุ่งยาก ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวหรือเดินทางด้วย เอ็ม อาร์ ที ลงสถานีสามย่านได้เลยค่ะ สนามโกคาร์ทไฟฟ้า E-Gokart by MONOWHEEL ตั้งอยู่ที่ซอยจุฬา ยี่สิบแปด ถนนบรรทัดทอง เดินทางสะดวกมากและที่สำคัญที่จอดรถกว้างขวาง
เวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์เปิด สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน เสาร์อาทิตย์เปิด สี่โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทดลองขับโกคาร์ทเราเข้าไปในโชว์รูมกันก่อนค่ะ สินค้าในโชว์รูมมีหลากหลายประเภท มีทั้งสกูตเตอร์ไฟฟ้า โกคาร์ทไฟฟ้า หุ่นยนต์ไฟฟ้าแบบนั่งขับ โฮเวอร์บอร์ด จักรยานไฟฟ้า กระเป๋าเดินทางไฟฟ้า และอะไหล่ gadget เสริม รวมไปถึงการบริการหลังการขายด้วยค่ะ
ก็จะมีสนามโกคาร์ทสำหรับผู้ใหญ่แนะนำเป็นสองตัวนี้นะครับก็จะเป็นเลกูล่าสามร้อยบาทเนาะจะเป็นสนามเล็กร้อยห้าร้อยห้าสิบจะเป็นสนามใหญ่ครับผมไม่ทราบว่าสะดวกแบบไหนเอ่ย
ค่ะ เอาเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ขอสี่ใบ
ได้สี่ใบเนาะ
ค่ะ
ได้ครับเป็นเลกูล่าสี่ใบครับ
ค่ะ คนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบกีฬาความเร็ว พร้อมเปิดประสบการณ์ในการขับโกคาร์ทรูปแบบใหม่ โกคาร์ทไฟฟ้าที่ใช้ในสนามทุกรุ่น ได้รับการสนับสนุนจากเซกเวย์ โกคาร์ทไฟฟ้าที่ให้บริการทั้งหมด สอง รุ่น Ninebot Go-Kart Kids ทำความเร็วได้สูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับขี่พร้อมกันได้สูงสุดถึง หก คัน Ninebot Go-Kart Pro ทำความเร็วได้สูงสุดถึง สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับลงสนามได้พร้อมกัน รอบละ หนึ่ง คัน ชวนเพื่อนๆไปท้าประลองความเร็วกันได้ทุกวันที่สนามโกคาร์ทไฟฟ้า รับประกันความมันและความปลอดภัย เพราะทางสนามมีอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยให้ครบถ้วน สำหรับอัตราค่าบริการตั๋วคิส แปดถึงสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท
ตั๋วริคูร่า ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราคา สามร้อย บาท
ตั๋วพลัส สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพียง ห้าร้อยห้าสิบ บาท จากปกติ แปดร้อย บาท เพื่อนๆสามารถโทรจองคิวหรือสอบถามได้ที่ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เจ็ด สองเก้าเก้าหก หรือสอบถามทางแฟนเพจ E-Gokart by MONOWHEEL ค่ะ
เป็นยังไงบ้างน้องเนยพี่พามาขับโกคาร์ทวันนี้
สนุกมากค่ะมันมากแล้วก็แบบในเรื่องของความปลอดภัยก็มีแบบพี่ๆเขาแบบคอยเรื่องระวังเรื่องความปลอดภัยให้เรา
เนาะ
แล้วก็มีการสอนเบื้องต้นก่อนการเล่นด้วยค่ะ
ค่ะ ใครอยากมาสนุกนะคะ ก็มาที่สนามโกคาร์ทไฟฟ้า E-Gokart by MONOWHEEL นะคะ ที่จุฬาซอย ยี่สิบแปด แล้วเดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปกินต่อ อ่า เดี๋ยวไปที่ไหนแถวๆนี้แหละ รับรองว่าเด็ดแน่นอน ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Toyota BARAWINDSOR ติดตามชมกันนะคะ
สนใจติดต่อ Toyota BARAWINDSOR ศูนย์สอง ศูนย์เก้าห้า สามสองสองสอง